สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ วันนี้แอดมินสิพาพี่น้องมาตามตัวเลขของอาจารย์ปรีชานะครับ ซึ่งคลิปก่อนนะครับงวดก่อนงวดที่ผ่านมานั่น อ่าเฮาขึ้นคอนเทนต์ว่าอ่าเลขลับวงในบัดนี้สิเอิ้นแต่แค่ว่า อ่าเลขอาจารย์ปรีชาเด้อครับเด้อ นะครับ เพราะว่าเฮาก็เพิ่นก็อยากให้ อ่าสงวนลิขสิทธิ์เนาะครับเนาะให้เอิ้นเป็นชื่อเพิ่นนะครับ อ่าบ่ว่าสิเป็นชื่อไผสิเอิ้นจั่งใดเฮาก็จำไว้นะครับ อาจารย์ปรีชานะครับ อาจารย์ปรีชา นะครับ เอาเดี๋ยวเฮาไปรับชมกันนะครับ ผม ว่าเพิ่นงวดนี้เพิ่นสิได้ตัวใดด้วนจีนะครับด้วนจี เพราะว่าย่านพี่น้อง อ่าหาบ่ได้นะครับ ย่านเหมิดก่อน อ่าพี่น้องชมแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เด้อ นะครับเพราะว่าบ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิออกตัวใด เฮาก็เป็นแค่เพียงสื่อนะครับ ได้นำเอาเรื่องราวของเพิ่นมานำเสนอให้พี่น้องได้รับชมและก็นำไปพิจารณา ก็ขอให้พี่น้องอ่าใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ เด้อ เดี๋ยวไปชมนำกันเลยครับ ไปฟังนำกันครับผม
อาจารย์
เนี่ย
เอาอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ยดีดีดี นึกว่าสิได้นำ
โอ้ยครอบครัว
<laughs>
เท่ามีแห้ง
เพิ่นว่าเลี้ยงงัวได้อบัดพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดผักงัว
อ๋อผักงัวบ่ค่ะ
ได้ถ่ายโชว์งัวจังน้อย มันหน้าหนาวแล้ว
อืมแล้วเขาแล้ว แต่ว่าก็อยู่นาคือเก่า
เออ โย
เลี้ยงงัวนะคะเพิ่นเลี้ยงงัว
เฮ็ดมันผักงัวอยู่นี่
เอามีฮอดควายบ่อาจารย์
มีกล้วย
อ๋อควายก็สิเลี้ยงงัวก็เลี้ยงเออเพิ่นบ่อึดเงินเนาะ
เลี้ยงไปพ่อปานนั้นละ
ค่ะ
พ่อไป
คือว่าแล้วเนาะเงินเกษียณก็เอามาซื้องัวซื้อควายเลี้ยงไว้
โอ้ยมันบ่มีแนวไปดอกบ่มีคือเพิ่น
ค่ะ
จักสิไปค้าขาย
อืมนนทิยาหั้งบ่มีงัวพอโตตัวค่ะ
ทำธุรกิจอันอื่นก็บ่เป็น
ค่ะ ดีแล้วค่ะ เพราะว่านาก็
ไปค้าขายก็บ่เป็น
ก็บ่ไปเลี้ยงนาผู้อื่นแม่นบ่ค่ะ
บ่แล้วมีซ้ำนี้มีสามสี่ตัว
เลี้ยงแต่นาเจ้าของแม่นบ่ค่ะ นะคะ
พอได้เบิ่งได้หยังไปซื่อๆเออ
เนี่ยค่ะสถานที่นี่เป็นนาอาจารย์นะคะ เพิ่นปลูกอ้อยแล้วก็เฮ็ดนาแล้วที่เหลือก็เลี้ยงงัวเนาะอาจารย์เนาะ
เฮ็ดซ้ำนี้ละอัน
เป็นหยังมายามใดคือ
นี่ดี
หนูไปหาอยู่บ้านว่าหันก็ไปเด้อค่ะหนูเห็นรถคันหนึ่งจอดอยู่หน้าบ้านหนูนึกว่าอาจารย์เข้าบ้านแล่นไปหาไปฮอดใกล้ๆบ่แม่นแหม
มันมีรถพวก
<laughs> รถผู้ใดบุ
มันสโอ้ยนักการเมืองหลายเมื่ออื่นเมื่อเอ
อ๋อสิเรียกตั้งมันบ่ค่ะ
อมืออื่นมือเงื้อไปนี่แล้ว
อืม
มันนั่น
รถสีเดียวกันแหมหนู
เออ
กลับไปบ่แม่นหนูเลยกลับมาใหม่
มัน เออรถดำวัดบ้านล่ะมันก็
ดีใจหมดแหมเห็นรถจอดอยู่หั้นอ้าวอาจารย์เข้าในบ้านตอนนี้ว่าสิบ่ได้ออกไปนาว่าซั่นไปกลับไปฮอดบ่แม่นแหมค่ะ
ว่าโอ้ยไป
ความเป็นจริงอาจารย์นัดให้หนูมาวันที่ยี่สิบแปดเนาะแต่ว่าหนูใจร้อนมาก่อนว่าอิหยังบ่น้อนี่เนาะ
เลือกตั้ง อืม ก็บ่ดอกมันก็เป็นหกฝันแน่อยู่มันก็
อ๋ออาจารย์ก็ฝันอยู่บ่คะ
เออ มันก็ว่าเป็นเน่าเน่าอยู่คือเก่าล่ะ
บ่ค่ะ
เออ
แต่ว่าเลขที่อันหม้องเพิ่นเคยมานั่นได้ไปค่ะเพิ่นให้ไป
เพิ่นก็ให้มาแล้วไปเอานั่นละก็ยังว่าไปเอา
อ๋ออ๋อไปเอามาแล้วแม่นบ่ค่ะ
ไปเอาเพิ่นก็ได้เลย
บ่ค่ะ
ก็โชคโชคดีอยู่ดิ
บ่ค่ะ
ไปก็เขาว่าธรรมดาก็บ่ได้จิก้อนป่านนี้จักเที่ย
อืมงวดนี้คือให้ไวแท้
งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่น
เพิ่นสิฟ้าวไปเลือกตั้งรึจั่งใด
เพิ่น จักเพิ่นหังว่าให้รถออกมาค้าขายบกพอพอดีกับพ่อพี่พ่อน้องบ้านนี้
อืมเพิ่นเลยให้ไว้
เพิ่นเป็นคนไทยแขกมาหาขายของเส้นของไส้เนาะ
อืม
ขายปลาหมึกขายแนวอยู่แนวกินนี่ล่ะ
จำลางเราธรรมดานี่บ่รู้จักดอกเนาะบ่มีเชื้อสายในจั่งซั้นเนาะ
บ่ บ่ มีแต่สายบ้านนั้นบ้านนั้นทางพุ่นล่ะ
อ๋อ อืมเพิ่นให้มาแล้วแม่นบ่ค่ะ
เพิ่นให้มาแล้ว
โอ๊ยหนูมาโชคดีตั่วนี้
เออโชคดี
บ่ได้มาเสียเที่ยวเนาะ
งวดนี้แฮงตีหน่อยตัวเดียว
น้อยกว่าเก่าบ่ค่ะ
หน่อยก็เก่า
เราคิดว่าเอ้าบ่ทันถามเลขดอกเอ้าเป็นตาซื้อได้บ่อาจารย์เอ้า
จักก็ว่าเป็นเลขคนมักดิ
<laughs> เลขคนมัก
อืม
เอ้า
เลขคนมักคนซากัน
โอ๊ยมางวดใดคือสิมาเป็นแต่เลขดังแท้เนาะเอาๆเขียนให้แหน่หนูบ่เขียนลายมืออาจารย์คือเก่าล่ะค่ะเอา
เป็นคือกัน เออ คือบัก เก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดหยังเอียงก็ว่า
อ๋อแบบเดียวกันแม่นบ่ค่ะ
เออ
นะคะปากกา
มันสิเป็นคือตัวนั้นล่ะ มันหนึ่งเป็นจังไหนล่ะ
อ๋อเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ยค่ะ
มามีแต่เทคือเขาแท้แต่ว่ามันก็ออกตัวเดียวเด้มันสิคือกันกับว่าผิดทีละ
ยาม ค่ะก็เขียนตามเพิ่นให้มาเด้ออาจารย์
เนาะ เนาะ
ค่ะเพิ่นให้จักคู่ก็เขียนตามนั้นล่ะค่ะ
เออ ให้อัน
ให้น้อยคู่คือเก่า
ให้หน่อยกูคือเก่าเออแต่ว่าเลขสองตัวมีคู่เดียว
อ๋อสองตัวมีคู่เดียวงวดที่ผ่านมานี่
ครับ
เลขสามตัวให้คู่หนึ่งเลขสองตัวให้สองคู่นี่เนาะนนทิยาจำบ่ผิดเป็นงวดที่แล้วนี่ให้เป็นเก้าเจ็ดห้าข้างล่างเป็นหกห้ากับแปดหนึ่งแม่นบ่
เออ เป็นหาเออ กับ หกหน้ากับหนึ่งแปด
เออหกห้ากับหนึ่งแปด
ห้าหกกับหนึ่งแปดมันออกห้าเจ็ด
เออ ค่ะ
อันนี้งวดนี้มันเป็นทั้งที่
อาจารย์โซ่ให้หนูเบิ่งกันนะ <laughs> หนูจับกล้อง
อ่ะ
อ๋อจั่งใดสิซื้อได้บาดนี้พี่น้องเอ
เป็น้ซาซาวางกันในบ้านซากับไม้ตัวนี้
ย ซาแล้วบ่
บาซาว่ามันดังมันตะกรุงเทพ
แหน่เอาโซ่โดนๆอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเขาเจ้าบ่ทันแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ
มันที่แมน นี่นั่ง เออตัวอัน เท่าปลาหมึกคือเขาก็ที่มาเมื่อวานนี้ถนอกจังได้
เด้อค่ะเพิ่นมาจั่งซี้ก็ให้จั่งซี้แม่นบ่อาจารย์
อืม
ให้สามคู่เท่านี้แม่นบ่เออสองคู่เนาะเลขสามตัวสองคู่เลขสองตัวคู่หนึ่ง
อืม สอง เออเออไอ้ยังที่
ให้จั่งซี้
อืมแต่ว่าเนี่ย
เดี๋ยวจั่งโซ่อีกอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ไว้ไป
ว่าไอ้ไปซื้อใส่เขาว่ามันบ่เขาไปนี่ก็มี
ได้จักใบบ่
บ่ เขากับว่าบ่คู่กันเลขตัวนี้
อืม
เอามาสิคือกันแต่ประเทศไทยแต่เนาะ
อ้าว เอายามเราสิได้คือเป็นจั่งซี้งวดใดก็ได้
เนาะงวดว่าหัน
หนูก็บ่ทันซื้อเลขอยู่นี่หนูท่านำอาจารย์อย่างเดียวเดะนี่ก็ได้
งวดว่าหันเขากับมือใดมือพอแห้งซื้อก้อนไว้สองมือผุนสามมือก็ยัง
อื ม
เขาก็ยังว่าขืนอยู่
อืมค่ะ
ก็ว่าบ่ได้
งวดว่างหั้นก็ยังคืน งวดนี้ก็สิ
อาชีพคือ
เป็นตั้งเป็นครึ่งเดียวก็สิเอาคือเก่าเด้อนี่เด้ออืม
เอาแล้วคันมันให้
เนาะ
มันบ่ว่าเครื่องนี้ว่างันมันว่าบ่ได้ว่า
ลอตเตอรี่นี่บ่ต้องเว้าถึงเลยเนาะ
ลอตเตอรี่บ่ต้องไปหา
บ่มี
บ่ต้องไปหา
ใต้น้ำ เอ่อ ทางใต้น้ำหรือทางฟ้านี่ก็สิหาได้ก็สิว่าดีเด้อพี่น้องเอ้ย นนทิยาก็มาตามให้แล้วนะคะ
มัน
แสดงว่าอาจารย์บ่ไปเลยบ่คิดว่าจะได้เลยบ่ไปแม่นบ่ค่ะ
บ่บ่ไปเลย
ลอตเตอรี่นี่คิดว่าสิบ่ได้เนาะ
บ่ บ่ได้บ่ได้บ่คิดว่าสิได้แล้วล่ะ
อืม ขนาดงวดนี้เอามาเร็วแล้วเดะเนาะ
แม่น
เพราะงวดที่ผ่านมานี่นนทิยามาตามวันที่สามสิบเนาะ
เออ
เอ้ยบ่แม่น
มัน
เลขวันเลขออกวันที่
อันสิบ
สิบหก
มาวันที่สี่
หนูมาวันที่สิบห้าเนาะ
สิบสี่สิบห้านี่ล่ะมันต้อง
หนูมาวันที่สิบห้างวดที่ผ่านมาวันมาวันที่สิบห้าตอนบ่ายเนาะ
มัน
ก็ว่ามาช้าแล้ว
เออ
บัดงวดนี้หนูมาไวแล้วเดะ ความเป็นจริง
มันก็เลียดไปสามมือสี่มืออยู่งวดนี้กันคิดว่าได้
<laughs> อาจารย์ว่ามื้ออื่นเลือกตั้งมันสิยากน่ะแหมค่ะ
เขาเขาก็ว่าคือกันอยู่ทางมู่นั่น
หนูก็เลยมามาซาว เพิ่นก็ยากคือกันแม่นบ่ค่ะ
เขาก็ไปเกี่ยวกันต่อไปว่านั่นว่านี่อยู่ว่าสิเมื่อเลือกตั้ง
อื
เอาบ้านสิเลือกตั้งมันอยู่เขาเอาเบอร์คนละจังหวัดนะ
ม อืม เพิ่นเลยให้ก่อน
ทางเคียงกันซื่อๆมันคนใกล้
ค่ะเพิ่นเลยให้ก่อน
ติดเขตกันซื่อๆ
โอ๊ย ผู้เพิ่นเอามานี่เพิ่นสิซื้ออิ่มแล้วเดะเนาะ เพิ่นยังให้เราเนาะ
ก็บ่แน่แหล้ว
มันจั่งใดอาจารย์เนาะ เพิ่นรู้ก่อนเราแหม
ลูกก็สิซื้อผู้จังหนึ่งมันกกจังหนึ่งเขาก็ถ้าฟังกกใหญ่ก่อนดิบ่แม่นว่าขายเลยดิ
บ่ค่ะ
ถ้าฟังว่าตัวใดทั้ง
ทางใดอันนั้นมานู่นนี่นั่นแม่นบ่ค่ะ
หน่วยเหนือหน่วยนั่นผิด เออ
จั่ง
สิให้ขายบ่ให้ขายสิเอาตัวใดเป็นตัวเครื่องค่าเครื่องกี้
อื
สิบตัวเศร้า
ม ซัมพ้ออาจารย์นอนเสยอยู่แหล้วเนาะ
สิบตัวเศร้าตัวคนนี้บ่บ่หน่อยดิ
คิดว่ามันสิซื้อบ่ได้เลยบ่ไป
เออคันว่ามันดังเออ
บ่ได้เข้าในตลาดเลยแม่นบ่ค่ะ
งวดว่าหันก็บ่เข้าดิก็ซื้อรถดิอันเจ็ดห้าห้าเจ็ดก็ซื้อสองตัวตัวนี้
อืม
ก็ได้เป็นสองมือพุ่นเขา
ยกเลิก <chuckles>
เขาก็จังว่าบัดมืออีหลีพุ่นมือมันออกพุ่นจังเขาไปสืบซื่อๆ
อื ม
เขาจังว่าบ่ได้เด้อพอ
อ้าว อาจารย์ถือให้หนูอีกจักบาทก่อนใกล้สิพอสิบนาทีแล้ว
ครับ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 
นี่เด้อค่ะเด้อ นนทิยาก็มาตามให้แล้วนะคะอาจารย์
ครับครับครับ นี่ล่ะ
ปรีชาคนนอนนานี่ล่ะค่ะ
ครับครับ
ตัวท้ายมันก็ตัวเดียวกันเนาะ สี่เจ็ดคือกันเพียงแต่ว่าหลักร้อยเพิ่นให้หลักสองกับหลักสามเนาะ
เกิดครับ
เป็นสองสี่เจ็ดกับสามสี่เจ็ด
ครับ อ่า
แล้วสองตัวเพิ่นก็ให้สองสี่นะคะ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกสี่นะคะ
อืม
นะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้ เพื่อผู้ใดโชคดีหาซื้อได้ค่ะผู้ใดซื้อได้ อาจารย์มันอันนี้ไหมคะ
อืม อืม
ถ้าผู้ใดซื้อได้นนทิยาก็ดีใจน้ำเด้อค่ะเด้อที่ซื้อได้นะคะ แต่ว่านนทิยานี่บ่ได้จักใบดอกพี่น้องเอ้ย
ครับ ซึ่ง
นะคะ
ซึ่งเลขน้ำกลุ่มอำเภอเฮามันหน่อย
แมนอำเภอเฮาอำเภอน้อยๆ
คันเพิ่นว่าระดับจังหวัดมันจังสิมีเด้อคันเพิ่นระดับอำเภอ
นะคะ สอง สี่เจ็ด
อ่า
กับสามสี่เจ็ดถ้าตัดมันก็สิเป็นสี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ย มันก็มีแค่สองกับสามเท่านั้นมาเพิ่มอันตัวที่พ่วงไป
แล้วก็สอง <coughs> หลักร้อยเนาะ
เออ
ผู้ใดซื้อได้ก็ดีใจน้ำเด้อค่ะเด้อนนทิยาบ่ได้จักใบแล้วค่ะ เป็นเลขมันตรงกับเลขกระแสก็เจ้าดังมากคือกันนะคะ
อืม
นะคะ ตามให้แล้วนะคะ เลขอาจารย์คนนอนหน้า อาจารย์ปีซ่าคนนอนหน้านะคะ
ที่
นะคะก็ขอให้โชคโชคมันมันๆนะคะ ผู้ใดซื้อได้ก็ดีใจน้ำนะคะเด้อนนทิยาก็ขอจบคลิปอาจารย์คนนอนหน้าไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ